กลับเข้ามาค่ะข่าวฟ้ายามเย็นคุณต้นมีอะไรจะบอกคุณ
ครับ
ครับ
ผู้ชมคะ
023080555 ครับ เมื่อกี้พี่เอวิทเยนมุตตามาละมาบอกกับผมแล้ว บอกให้ฝากบอกพี่ปูกับคุณหนิงด้วย ว่าถ้าวันนี้นกหวีดเงินไม่ออก2ตัวมีเรื่อง
ฮะหนิงนะครับที่เป็นคนรับเรื่องนะฮะ
อือหือ อือหือ
นะครับ คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ฟ้าวันใหม่ยังรอความเมตตาจากคุณผู้ชมอยู่ 023080555 ที่สำคัญผมรอความเมตตาจากคุณผู้ชมทุกท่านนกหวีดเงินสัก2ตัวเถอะนะครับ
และอย่าลืมนะครับตั้งแต่วันศุกร์นกหวีดทองยังไม่ออกนะครับ
ยังไม่ออกเลยไม่มีใครมาขอเลย
ฮะ นะครับ
เป็นพิงโกนะครับเป็นทองสีชมพูนะครับตัวละ
วันนี้ฉลอ
ค่ะ
100,000 บาท
งดูได้ทั่วประเทศหน่อยเถอะเนาะ
ครับ
นะ PSI ก็ดูได้แล้ว210
อืม
GMMZ ดูได้แล้ว 246
ก็ดูได้แล้ว ครับ
ค่ะ
True เดี๋ยวคงดูได้เพราะถล่มกันเข้าไปครับ 027257000 นะครับโทรไปเยอะๆบอกเขาเลยครับถ้าไม่เอาฟ้าวันใหม่ใส่ช่อง True ไม่ซื้อหุ้น
ครับ
True ไม่ดู True ไม่ใช้อะไรของ True ทั้งนั้นรวมถึงไม่ซื้อไก่ด้วยก็ได้
อือหือ
<laughs> วันนี้บางท่านเพิ่งเปิดมาถามว่าอาจารย์กบหายไปไหนอาจารย์กบจะไปทำรายการสารเพลินเกินข่าวกับอาจารย์ปิงตอน 3 ทุ่ม
ค่ะ
นะ
สี่ทุ่ม
สี่
4
สี่ทุ่ม
ทุ่มสี่
ทุ่ม 4
สี่ทุ่ม
ทุ่มนี่มา
ทุ่ม
นะครับ
รออยู่แล้วนี่มารอที่ห้องแต่งตัวแล้วนะคะ
ฮะ มาจากสิงคโปร์
ค่ะ
เลยขี้เกียจแวะบ้านนุ่งกางเกงลายดอกมานั่งรออยู่
แต่ SMS วันนี้เราเข้ามาเยอะนะ
ครับ
ค่ะ
4642123 เหมือนกับฉลองการเปิด
ครับ
คือจริงๆเราเปิดมา 4-5 วันละแต่เปิดเหมือนกับเปิดกล่องอะดูได้
อืม
ใช่วันนี้
ทั่วประเทศ
ค่ะ
กล่องเขาอัปเดตกันก็เลยได้เห็นหน้าตากันทั่วทั้ง
ครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญวันนี้
ประเทศนะครับ
SMS ชมคุณปูจิตรกรเยอะมาก
ใช่ไหม
หล่อจิตหล่อจัง
คือ
รอจิตรอจัง
หล่อเหลือเกิน
ไปจ้างไว้นี่ไงคุณต้นหล่อขึ้นเห็นไหม
นี่คุณปูก็หล่อ
<laughs>
นะครับ
เข้าข่าวเข้าข่าวเวลาเหลือน้อยมากแล้วนะคะเมื่อสัก
ครับ
คือเราแกล้งคุยกันเพื่อให้คนตื่นจากรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครู่ <laughs> คือ
เขาดูอยู่
นี่
พี่
เมื่อกี้ต้องเรียนตามตรงว่าเข้าใจผิดตอนแรกนึกว่าคุณประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์จะมาแถลงด้วยตัวเอง
ครับ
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 แต่จริงๆก็เป็นการของทีมโฆษกนะคะของคสช.ก็เป็นการสรุปรวมทั้งหมด 3 เดือนที่ผ่านมาของคสช.ว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ ฮะ จริงๆมีหน้าตามนุษย์โผล่มาคุยกับชาวบ้านบ้างก็ดีนะครับคนจะได้สนใจตัวเนื้อหามากขึ้นนะเพราะเนื้อหานั้นคุณได้สรุปประเด็นที่ดีมากเลยแต่ว่าพอทำเป็นสกู๊ปทั้งหมดเนี่ยเขาก็เลยเข้าครัวกันแล้วเดี๋ยวกลับมานั่งดูปูต้นหนิงกันต่อนะฮะ
ฮะ อ่ะวันนี้ทีมเศรษฐกิจของคสช.คือตลอดเวลามานะครับประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับก่อนถึงแม้เราจะเจริญเติบโตเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
สมัยหนึ่งเราเคยเป็น NICS ด้วยซ้ำ
ครับ
NICS NIC นะครับแต่สุด
เราเคยเป็นจริงๆเหรอ
ไม่ได้เป็นนะครับ
เราฝันว่าจะเป็นนะแต่เราไม่ได้
ไม่ได้เป็นหรอก
เราฝันว่า
เป็น
อืม
เราจะเป็น NICS
ค่ะ
เราฝันว่าเราจะเป็นเสือตัวที่5ของเอเชียตอนนั้นใช่ไหมฮะสุดท้าย
ครับ ครับ
เราต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงว่าประเทศไทยยังต้องพึ่งพาเกษตรกรและเกษตรกรรมอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีปัญหามาตลอด ไม่เคยที่จะเรียกว่าแก้ไขเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
คืออาชีพใหญ่เป็นเกษตรกรรม
ฮะนะครับ
แต่ปัญหาใหญ่ก็คือว่าผลผลิตทางด้านการเกษตรราคาตกต่ำทุกปีทุกรัฐบาลต้องคอยแก้ปัญหานี้
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น รัฐบาลชุดนี้ที่จะเข้ามาดูแลเนี่ยก็เลยมีความจำเป็นจะต้องมีการกำหนดยุทธศาสตร์นะคะในเรื่องของการดูแลพืชผลทางการเกษตรที่เป็นพืชทางเศรษฐกิจของประเทศไทย 4 ชนิดค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มันสำปะหลัง ปาล์ม แล้วก็อ้อยนะคะ ก็มีความคืบหน้าในด้านของการกำหนดยุทธศาสตร์สินค้าเกษตรพืชเศรษฐกิจ 4 ชนิดนี่แหละค่ะ มีการตั้ง 4 คณะอนุกรรมการแยกเป็นรายพืช เพื่อร่างแผนในการแก้ไขปัญหาทั้งระบบ โดยจะมีการเสนอแผนในอีก 2 สัปดาห์นะคะนอกจากนั้นเนี่ยในการประชุมคสช.ฝ่ายเศรษฐกิจค่ะ ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของค่าครองชีพของประชาชน เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยเขาก็อยากที่จะให้ทางคสช.หรือว่าทางคณะรัฐมนตรีที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นปัญหาความเดือดร้อนที่ใกล้ตัวกับประชาชนที่สุดเลยนะคะ ณ ตอนนี้เองเนี่ยก็มีการ พูดถึงนโยบายในเรื่องของการลดค่าครองชีพ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการอยู่นะคะ จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด 39 ครั้ง โครงการจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ 825 ร้านค้า โครงการตรวจสอบและมอบมาตรฐานสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตร คือไปเติมเนี่ยจะต้องได้เต็มลิตรนะคะ 1,000 บาทก็ต้องได้ตามราคา 1,000 บาท อันนี้ชอบมาก ทั้งหมด 310 แห่ง รวมถึงการเร่งจัดตั้งสถาบันพัฒนาศักยภาพข้าว ร่วมกับ TDRI ด้วยนอกจากนี้ค่ะ ทางฝ่ายกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะคะได้รายงานความคืบหน้าว่าได้มีการเสนอร่างกฎหมายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ และผ่านการพิจารณาในวาระที่ 1 แล้ว 11 ฉบับค่ะ ขณะนี้อยู่ระหว่างรอเข้ารับการพิจารณาในวาระที่ 2 และ 3 ในวันที่ 17-18 กันยายนนี้สำหรับในสัปดาห์นี้จะมีการเสนอร่างกฎหมายต่อสนช.อีก 5 ฉบับนะคะ มีร่างพรบการรับขน ทางอากาศระหว่างประเทศ ร่างพรบว่าด้วยความผิดบางประการต่อการเดินอากาศร่างพรบรับคนขนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ร่างพรบส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน และร่างพรบมาตราชั่งตวงวัดค่ะ
ครับ
อืม
เฉพาะสินค้าเกษตรในระยะยาวอยากให้มีการเพิ่มมูลค่าให้แก่มันนะครับเพราะว่าเราพูดกันมานานแล้วว่าสินค้าเกษตรเราเป็นไร่ๆขายได้เงินก้อนหนึ่ง
ฮะ
ไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งก็หมดแล้ว
ครับ
โดยที่สินค้าบริโภคเหล่านี้เนี่ยเรามักนำเข้าเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเกือบทุกชนิดในชีวิตประจำวันคนไทย
อืม
รถยนต์รถจักรยานรถจักรยานยนต์เราเป็นประเทศผู้บริโภคทั้งหมดเลย
ฮะ
แต่สิ่งที่เป็นอาชีพเราเนี่ยเราต้องใช้ของมาก ไปซื้อของน้อยเพราะมูลค่ามัน เหลื่อมล้ำกันมากเกินไป
คือปลูกเป็นไร่
ใช่
เอาไปซื้อโทรศัพท์ตัวแค่นี้
อืมครับ
อย่างนี้เป็นไปได้ไหมครับ
และในขณะที่ปลูกเป็นไร่เนี่ยเราใช้ทรัพยากรดินน้ำอากาศแสงแดดอย่างมากนะครับ
เป็นตัน
ใช่
นะครับเป็นไปได้ไหมเมื่อไหร่ประเทศไทยจะผลิตรถเองสักที
ครับ นะผมถามมาตลอดเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณผลิตอะไรบ้าง
ฮะ
พัดลมคุณทำเองได้ไหมแค่มอเตอร์หมุนๆทำกันบ้างหรือยังนะครับเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวเตารีดนะครับ
อืม
อืม
<laughs> รวมไปถึงรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราอุปโภคนะเราบริโภคกันเป็นบ้าเป็นหลังเลย
อืมแต่สิ่ง
อืม
แต่เราไม่ผลิตอ่ะ
สำคัญนะหนิงว่าต้องทำให้คนไทยเชื่อมั่นใน Made in Thailand ก่อน
ใช่ครับ
คือถ้าทำยี่ห้ออย่างนั้นจริงๆ แล้วคนเชื่อมั่นว่าพอซื้อว่าเป็น Made in Thailand เป็นรถยนต์ยี่ห้อของประเทศไทยตู้เย็นทีวีทุกอย่างเป็นแบบ
ครับ ครับ
Made in Thailand ที่ผลิตในประเทศไทยและเป็นยี่ห้อของคนไทยเนี่ย คนไทยจะซื้อหรือเปล่า
อืม
ท่านรับประกันดีๆ
ครับ
อืม
ผมนี่แหละจะซื้อให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้ไม่คิดสตางค์ก็ได้อ้าวจริงๆ
ครับ
ค่ะ
แต่ต้องรับประกันดีๆนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ซื้อเสร็จตู้เย็นหม้อชามรามไหอุปกรณ์ใดๆมาตั้งอยู่บ้าน3 เดือนผ่านไปเสียไปโรงงานโรงงานบอกอะไรไม่มีอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะอ่ะไป
ครับ ฮะ แล้วอย่าลืมพรสวรรค์เรานะครับเราเป็นนักก๊อปปี้อะฮะ
ทีนี้ ญี่ปุ่น
ค่ะ
กับจีนและเกาหลีญี่ปุ่นสมัยหนึ่ง
ครับ
ฝรั่งก็ด่าว่าเป็นนักก๊อปปี้
ครับ
เกาหลีพอญี่ปุ่นเขาโตแล้วเกาหลีก็ตามมา
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นก็ด่าเกาหลีว่าก๊อปปี้
ครับ
พอวันนี้
ซัมซุงไปทั่วโลกเลยนะครับ
จีน พอวันนี้จีนก๊อปปี้มาแล้วเป็น10 ปีนะครับไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ว่าเพิ่งก๊อปปี้วันนี้แบรนด์ของจีน อะไรนะเซี่ยวหมีโทรศัพท์อะ
อ่า จริงเหรอ
ผมอ่านไม่เป็นนะ XIO อะไรสักอย่าง XIEOMI เซี่ยวหมี
อ่า
อืม
ขอโทษนะครับ ขายดีกว่า iPhone แล้วในแผ่นดินจีน
ที่จีนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว
อืม
อืมอืม
อย่างเงี้ยเขาตีตลาดแน่นอน
ครับ
อืม
เดี๋ยวเขาก็เอามาตอนนี้ขายอยู่ในเมืองไทยแล้ว
เดี๋ยวเขาคงต้องหาทางอะ
นะครับอ่ะ ฝากเอาไว้ทีนี้เรื่องของงบประมาณ
ระยะยาว ครับ
เอาย่อๆกันแล้วกันนะครับวันนี้พลโทชาติอุดมดิษฐศิริและคุณกิติวศรีนนท์เนี่ยโฆษกของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย2558ออกมา
อืม
ครับ
ให้ข่าวนะครับสรุปรวมและทั้งหมดเลยตัดงบไปได้ทั้งสิ้น 4,774 ล้านบาท
19 กระทรวง
ครับ
แล้วก็พิจารณาเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับส่วนพิจารณากลุ่มจังหวัดได้พิจารณาในเชิงบูรณาการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายทั้งสิ้นกว่า
ค่ะ
ครับ
18,000 ล้านบาท
คือประเด็นที่ดีของการประชุมเรื่องนี้ก็คือว่าเราจะปรับลดงบประมาณส่วนใดได้บ้าง
อืม
โดยที่ประสิทธิภาพของมันยังคงเดิมนะ
ครับ
ไม่ได้ปรับเพื่อลดประสิทธิภาพแต่ปรับเพื่อลดตัวงบประมาณแต่คงไว้ซึ่งประสิทธิภาพ
ครับมี
โจทย์แบบนี้ไม่ค่อยจะอยู่ในที่ประชุม ของรัฐบาลปกติ
แต่ทำเร็วจริงๆ
ครับ
ทำเร็วจริงๆไม่ใช่เร็วเร็วจริงๆนะครับเรามีเสียงใช่ไหมครับคุณหนิง
ครับ ครับ
มีเสียงของทั้งสองท่านเลยค่ะไปติดตามค่ะ
ครับ
ในส่วนของ ยอดเงินวงเงินที่ปรับลด ไปแล้วนะครับโดยคณะกรรมาธิการนะครับ ถึงวันนี้ก็คืออยู่ที่ตัวเลข 4,774 ล้านบาทเศษอันในภาพรวมส่วนใหญ่จะเป็นการ ให้ข้อสังเกตให้ข้อเสนอแนะให้กับ ส่วนราชการต่างๆ ไปดำเนินการในขั้นของการ
เป็นการพิจารณางบประมาณในเชิงบูรณาการที่จังหวัดและกลุ่มจังหวัดต่างๆได้นำ เสนอซึ่งปีนี้เนี่ยก็ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 18,065 ล้านบาทเศษๆนะซึ่งว่า
ฮะ
ค่ะ เดี๋ยวมีข่าวเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของครม.คือณ
อืม
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็มีการเผยแพร่ข่าวกันเยอะว่ามีการกำหนดวันแล้วว่าจะมีการให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยไป
เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
เข้าเฝ้าถวายสัตย์เมื่อไหร่เนี่ยนะคะแต่
ครับ
ครับ
ว่าล่าสุดคุณอัมพลกิติอัมพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็เปิดเผยว่าณขณะนี้ยังไม่ได้ขออภัยยังไม่ได้มีการกำหนดวันในการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะรวมถึงวันในการที่จะนัดถ่ายรูปหมู่หน้าตึก ไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลด้วยดังนั้นขอให้สื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนที่จะเผยแพร่ข่าวนี้ระมัดระวังในเรื่องของการเผยแพร่ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจต่างๆด้วยให้ทุกคนนั้นรอฟังข่าวจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการเท่านั้นค่ะ
ฮะ
ครับเรื่องอย่างนี้ไม่ควรลือกันเล่นๆนะครับ
อ่ะ <laughs> รายงานนิดนึงครับสปช สมาชิกสภาปฏิรูปนะครับไม่ใช่สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต <laughs> นะครับจนถึงวันนี้คุณสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการเลือกตั้งออกมาบอกแล้วว่า มีทั้งสิ้น 5,627 คน
โอ
ที่เข้าไป้นะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้วันเดียวมาอีก 698 คน
ครับ
นะครับรวมแล้ว 5,627 มีชื่อเด็ดๆด้วยนะ
อืม
มีชื่อเด็ดๆผมเอาชื่อแรกก่อนเลย
เด็ดสุดเลยชื่อแรกเนี่ย
ค่ะ
สโมสรพนักงานการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเสนอ นายธาริศเพ็งดิตอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ารับการสรรหาด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม
อื
มูลนิธิมีชัยเสนอชื่อคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านะครับเข้าในกลุ่มด้านการเมืองฮะ
ม ค่ะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะเสนอชื่อคุณธีรพัฒน์เสรีรังสรรค์เข้ารับการสรรหาทางด้านของการเมืองนะคะ
ฮะ
สมาคมเพื่อเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันได้เสนอชื่อคุณวีระสมความคิด
อืม
อดีตแนวร่วมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเข้าไปในด้านการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
อืม
มูลนิธิสมัชชาศิลปินค่ะเสนอชื่อคุณชินกรไกรลาศศิลปินแห่งชาติเข้ารับการสรรหาด้านอื่นๆค่ะ
ครับก็ดีจะได้เป็นประโยชน์ด้านวัฒนธรรมด้วยนะ
นี่ชื่อนี้คุ้นเคยกับผมดีมากเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครอะ
อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี
นี
โอ้รักมากเลยคนเนี้ย
ครับ ได้รับการเสนอชื่อจากวัดลาดย่าไทยเข้าไปในด้านอื่นๆครับ
่ นี่คนนี้ต้องเป็นแฟนใครสักคนในนี้แน่เลย
ครับ
คุณวินัยพันธุรักษ์ค่ะ
น่าจะเป็นคุณทะเกิงนะครับ
สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย เสนอชื่อคุณวินัยพันธุรักษ์นักร้องวง The Impossible เข้าสรรหาด้านสังคมค่ะ
ผมร้องเพลงแกได้นะ
ฮะ
เพลงอะไรคะ
ร้องหน่อยสิครับ
ร้องเร็ว
สมัยดีอิมเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้มันรายการข่าวฟ้าวันใหม่แหมไอ้ข่าวฟ้ายามเย็นข่าวฟ้ายามเย็น
<laughs> แหม แหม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 
นึกว่าอยู่กับศิรินทรานะเนี่ยนะ
ผมร้องได้
<laughs>
คุณวินัยอ่ะ
ค่ะ
สมาคมความมั่นคงของพุทธศาสนาในประเทศไทยเสนอชื่อพลเอกกิตติศักดิ์รัฐประเสริฐก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคประชาสันตินะครับเข้าสรรหาในกลุ่มการเมืองครับ
ฮะ
โหอีกหนึ่งท่านค่ะ สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสนอชื่อเรืออากาศตรีสุเทพวงศ์คำแหง ศิลปินแห่งชาติเข้ารับการสรรหาด้านสังคม นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามฟังเสียงของคุณสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า สำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ก็เตรียมพร้อมไว้ทุกด้านเราระดมคนเจ้าหน้าที่ของเราทั้งหมดนะฮะ ท่านเลขาก็แถลงไปแล้วเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอ เหมาะสมทุกคนนะครับเหมาะสมทุกคนนะฮะที่มาสมัคร ยิ่งวันท้ายๆผู้ที่ มีชื่อเสียงท่านก็มานะฮะไม่ใช่ว่าท่านที่มีชื่อเสียงหมายว่าท่านที่ปรากฏตัวในสังคมอยู่บ่อยๆสำหรับผู้ที่ ไม่ได้ปรากฏสังก็ท่านก็เป็นผู้นี้ผมจากที่ดูรายชื่อแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ก็ท่านก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ฮะ
สำหรับประชาชนและสื่อมวลชนและอยากเน้นตรงนี้นะครับว่าเมื่อมีจำนวนผู้ไปสมัครสปช.เนี่ยมากเกินกว่าความคาดหมายแล้วเนี่ยเราหยุดเรื่องจำนวนเรามาดูเรื่องคุณภาพของคนที่ไปสมัครบ้างจำนวนมีข้อดียังไงเหมือนเราไปที่แผงขายผลไม้มีส้มให้เราเลือกหลายชนิดเราก็มีตัวเลือกมากขึ้น
ครับ
เมื่อตัวเลือกมากขึ้นถึงเวลานั้นเราต้องคิดเรื่องตัวเลือกแล้วว่าอันไหนมีคุณภาพดีที่สุดและเราต้องส่งเสียงนะครับประชาชนต้องควรจะส่งเสียงบ้างว่าอยากเห็นใครเป็นตัวแทนของตัวเองบางทีเสียงของท่านอาจจะเข้าหูของคณะกรรมการคัดสรรก็ได้นะครับสำหรับผมเนี่ยสนใจคนที่ได้แสดงท่าทีว่าประเทศควรได้รับการปฏิรูปมาตั้งแต่ต้นหรือมาโดยตลอดผมเชื่อว่าคนเหล่านี้จะมีความมุ่งมั่นมากกว่าคนที่เพิ่งกระโดดเข้ามาเพราะเห็นว่ามันเป็นเวทีเวทีหนึ่งเราต้องยอมรับความหลากหลายของผู้คนนะครับว่าบางคนเห็นเวทีเป็นไม่ได้แต่ความตั้งใจหรือพื้นความรู้และความมุ่งมั่นมีหรือเปล่ายังไม่ทราบเราจึงฝากความหวังกับคณะกรรมการที่ทำหน้าที่เลือกตั้งคัดสรรในแต่ละหมวดหมู่นะครับดูความตั้งใจของคนคนนั้นว่ามีมายาวนานต่อเนื่องแค่ไหน เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจนั้นมันเป็นโจทย์ของการปฏิรูปประเทศ มันไม่ใช่การหาโอกาสหรือหาเวทีให้แก่ตัวเอง นี่เป็นงานเพื่อประเทศ ใครที่คิดถึงประเทศมานานแล้ว มันเป็นเครื่องยืนยันความบริสุทธิ์ใจของเขาว่าเขานึกถึงประเทศตลอดเวลานะครับ
ค่ะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
วันที่ 2 กันยายนค่ะ รอติดตามนะคะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะมีคนที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่านทีเดียวค่ะ ที่อาจจะถือฤกษ์ในวันสุดท้ายของการรับสมัครนี่ของการสรรหาเนี่ยมาสมัครกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วก็จำนวนทั้งหมดด้วยว่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะ
จะมีวรเทพไหมนะ
ฮะ ไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> จะให้สมาคมไหนส่งดีคะ
ผมจะรอดูรายการขอชัดๆแล้วถ้ามีอะไรก็จะฝากไปที่คุณอรรถวิทย์และคุณเอกนัฏดีกว่า
อืม
ให้ชัดขึ้น
อืม
ขอให้เป็นหุ้นส่วนประเทศไทยอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ เนี่ย
ครับ
นะครับ
ค่ะ ดูเรื่องยางกันหน่อยดีไหมคะ
ครับ
ยางอายเหรอฮะ
ว้าย
ยางพาราครับ
<laughs> ยางพารา
อันนี้โดนหลอกอันนี้โดนหลอกคือตอนนี้ราคาตกต่ำไม่ว่าอันนี้เหมือนผีซ้ำด้ามพลอยเลย
ใช่
อ๋อทำไมฮะ
อืม
โดนหลอกโดนหลอกนะครับ
ค่ะ วันนี้มีเกษตรกรชาวสวนยางพาราเข้าไปร้องเรียนกับทาง DSI นะคะ เพราะว่าโดนบริษัทดังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยางพาราเนี่ยเขาบอกว่าเขาโดนหลอกโกงเงินนะคะ วันนี้คุณธีรชัยสิมธาราแก้วที่ปรึกษาสหกรณ์หนองโคคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬและเกษตรกรปลูกยางพาราประมาณ100 คนค่ะ เข้าร้องเรียนต่อพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตอธิบดี DSI เพื่อดำเนินการเอาผิดกับนางนิตยาวรรณสิริกุลวงศ์กับบริษัทศรีตรังเอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน แล้วก็บริษัท Rubberland Products โดยมีนายพรเทพสารสิริเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญการพิเศษนะคะเป็นตัวแทนศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์มารับตัวแทน เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนได้สรุปเรื่องกับอธิบดี DSI เร่งรัดพิจารณาอนุมัติรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ คุณธีรชัยเนี่ยเขาอ้างว่าเมื่อประมาณช่วงเดือนมิถุนายนปี 55 ค่ะ นางสาวนิตยาเนี่ยมาชักชวนกลุ่มพ่อค้าสหกรณ์และเกษตรกรยางพารา ชวนให้ร่วมลงทุน แล้วก็ให้นำเงินมาลงทุนประมูลซื้อยางพาราจากสหกรณ์เกษตรกรยางพารา เพื่อมาขายให้กับบริษัท Rubberland Products โดยมาติดต่อบอกว่าได้รับการติดต่อจากบริษัทศรีตรังเอโกอินดัสทรีจำกัดมหาชน และก็บริษัท Rubberland Products ที่มีนายณัฐพล ราชิวงศ์ผู้จัดการฝ่ายสรรหาวัตถุดิบของบริษัท Rubberland Products สาขาจังหวัดมุกดาหารมาติดต่อว่าทางบริษัทเนี่ยต้องการจะระดมยางพารา จะให้ราคาสูงกว่าการรับซื้อทั่วไป 6-10 บาทต่อกิโลกรัมนะคะหลังจากนั้นก็มีการร่วมลงทุนประมูลกันในนามของนางสาวนิตยาเป็นจำนวน 5 ครั้ง เริ่มตั้งแต่ 12 กุมภาพันธ์ 56 จนถึงเดือนมีนาคม 56 รวมหลอกให้ระดมยางทั้งสิ้น
ล้าน
5,495 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าได้ราคาแล้วก็ DRC เป็นไปตามโครงการที่ให้ชักชวนมาชักชวนกลุ่มพ่อค้าเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,620 กว่าล้านบาท แต่ว่ากลุ่มบริษัทศรีตรังได้โอนจ่ายค่ายางพาราผ่านตนเพียงแค่ 1,200 กว่าล้านบาท และก็อ้างว่าเมื่อสอบถามไปยังนายณัฐพลก็ชี้แจงว่าเรื่องทั้งหมดเป็นกลโกงอย่างหนึ่งมีผู้ใหญ่ในบริษัทนางสาวนิตยากล่าวอ้างเรื่องทั้งหมดเป็นกลโกงอย่างหนึ่งค่ะโดยมีผู้ใหญ่ในบริษัทวางแผนสั่งการซึ่งกลุ่มพ่อค้าสหกรณ์นั้นไม่สามารถดำเนินคดีกับบริษัทและพวกได้เพราะว่าบริษัทจะจัดทำเอกสารประเมินคุณภาพยางบริสุทธิ์ให้ตรงกับยอดเงินที่โอนมาค่ะ
อืม
เอาง่ายๆนะครับ
อืม อืม
พูดตรงๆกันละกันไม่เฉพาะอย่างนี้หรอกครับพี่ปูคุณหนิงใครที่มาบอกว่า มีเลขเด็ด นะใครที่มาบอกว่ามีทองราคาถูกใครที่มาบอกท่านว่ามีดอลลาร์มาแลก
ครับ อืม
ท่านครับ เอาง่ายๆถ้าเขามีจริงเขาไม่มาบอกท่านหรอกครับเขาเก็บเอาไว้เองแล้วครับ
อืมอืมอืม
อย่าให้เขาหลอกเลยคือบางครั้งเนี่ยผมเข้าใจคือคน กำลังลำบากอะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะคือทุกคนมีครอบครัวต้องดูแลต้องกินต้องใช้ ฟางลอยมาเส้นหนึ่งก็เกาะไว้ก่อนนึกว่ามาช่วย
ใช่
แต่คิดกันง่ายๆครับเงินทองไม่เข้าใครออกใครถ้าเขาบอกว่าเขามีของที่ต้องการแพงกว่าตลาด
ครับ
หลอกครับหลอกแน่นอนไม่มีใครเอาเงินมาให้ท่านฟรีๆหรอกครับ
อืม ครับ
อืม
แต่คนที่หลอกเกษตรกรได้นี่ถือว่าใจร้ายมากนะครับเพราะว่าเกษตรกรเป็นอาชีพที่ลำบากงานหนักอยู่แล้วแล้วก็มีความคาดหวังที่จะมีรายได้ที่ดีขึ้นไปอาศัยช่องว่างตรงนั้นเนี่ยไปหลอกเขาเนี่ยคุณใจร้ายมากเลยตั้งแต่
นะ หลอกแล้วลั้นลาด้วย
ใช่ คือเราพูดเรื่องนี้ตั้งแต่หลอกชาวนาแล้วนะครับนี่มาเจอชาวสวนยางถูกหลอกอีกนะครับ
นะครับ
ขอให้เห็นใจพี่น้องเกษตรกรว่าเขาเป็นอาชีพที่เราต้องช่วยเขานะครับไม่ใช่ไปซ้ำเติมเขาอีกด้วยการหลอกให้มีความหวังและสุดท้ายก็โกงเงินกันนะครับ
ข้าวยอดการส่งออกข้าวไทยวันนี้
อืม
ดีขึ้น
ดีขึ้นครับเฉพาะ7 เดือนแรกปีนี้นะครับ
ครับ
ตามรายงานจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยรายงานว่า7 เดือนแรกปีนี้มีปริมาณการส่งออกข้าวทั้งสิ้น 5,620,000 ตัน
ค่ะ
มูลค่า 90,850 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 55.5 เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็มูลค่าเมื่อเทียบแล้วสูงขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 20.6 นะครับส่วนประเทศผู้นำเข้าข้าวไทย 5 อันดับแรกก็มีประเทศเบนินนำเข้าเพิ่มขึ้นร้อยละ 55 ประเทศจีนเพิ่มขึ้นร้อยละ 227 ไอวอรี่โคสต์เพิ่มขึ้นร้อยละ
อืมอืม
68 ไนจีเรียเพิ่มขึ้นร้อยละ
โอ้โห
166 และคาเมรูนเพิ่มขึ้น 190 ครับร้อยละ 190 นะฮะ
ครับก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะจากเดิม
ก็ขอให้เป็นไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับ
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การส่งออกมากขึ้นหรอกครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าส่งออกราคาใด
อืม
มันจะไปสะท้อนกับราคาที่รับจำนำเข้ามาไง
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าขาดทุนเท่าไหร่ถามว่าดีใจไหมส่งออกได้เยอะดีใจครับ
ครับ อันนี้ปริมาณการส่งออก
ปริมาณการส่งออกดีใจครับแต่
แต่ราคาล่ะ
เดี๋ยวเวลาคิดตังกลับเข้ามาเนี่ยอาจจะถึงกับเศร้าจนขนหัวลุกได้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ต้องดูกันไป
ครับ
ค่ะปิดท้ายอีกสักข่าวหนึ่งกับข่าวของด้านเศรษฐกิจนะคะเรื่องของเงินเฟ้อค่ะนางอัมพวรรณพิชาลัยที่ปรึกษาการพาณิชย์นะคะเปิดเผยว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของประเทศหรือว่าเงินเฟ้อเดือนสิงหาคมปี 57 เท่ากับ 107.61 สูงขึ้น 2.09% ค่ะเมื่อเทียบกับเดือนสิงหาคมปีที่แล้วซึ่งเป็นการสูงขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 นับจากเดือนมิถุนายนปี 57 ที่ผ่านมาแต่ลดลง 0.08% เมื่อเทียบกับกรกฎาคมปี 57 ส่งผลให้เงินเฟ้อ 8 เดือนนั้นสูงขึ้น 2.21% นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เงินเฟ้อขยายตัวสูงขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจากดัชนีหมวดอาหารและเครื่องดื่มสูงขึ้นสินค้าราคาแพงขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารปรุงสำเร็จเนื้อสัตว์เป็ดไก่แล้วก็สัตว์น้ำรวมถึงเครื่องประกอบอาหารอาหารปรุงสำเร็จส่วนหมวดที่ไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่มนั้นเพิ่มขึ้น 1.12% ค่ะ
คือเฟ้อนิดๆดีนะ คือ
แต่อย่าเยอะ
ทุกประเทศเลยเขาต้องเป็นเงินเฟ้อนิดๆเพราะเงินเฟ้อนิดๆแปลว่าเศรษฐกิจมันขยายตัวมีการลงทุนมีการอะไร
ครับ ครับ
ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเฟ้อมากอันนี้เงินเล็ก
ฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงดีกว่าเงินฝืดนะครับถ้าเงินฝืดประเทศนั้น
ครับ
เขาเรียกอะไรเข้าขั้นตรีทูต
ครับ
นะครับ
<laughs> แต่พวกเราเงินฝืดอยู่นะครับรอท่านผู้ชมอุดหนุนฮะ <laughs> เรา
สุดยอด
คนนี้เขาหาช่องได้ตลอดเลยอ่ะ
เรา อันนี้วิทยาสองเลยนะครับ <laughs>
<laughs> อ้าวทำยังไงพี่ปู
คือเรามีเสื้อยืดหลายสีหลายรุ่นยังคงจำหน่ายให้ท่านไปใส่เพื่อช่วยเราประชาสัมพันธ์ด้วยว่าวันนี้ Blue Sky กลับมาใหม่ในชื่อฟ้าวันใหม่นะครับเสื้อก็คุณภาพดีมีหลายสีให้เลือกนอกจากนี้ก็ยังมีที่ระลึกคือนกหวีดพิงโกลนะครับคือทองสีชมพูตัวละ
ครับ
100,000 บาทนะครับนกหวีดเงินตัวละ 5,000 บาทเฉพาะนกหวีดพิงโกเนี่ยเหลือแค่ไม่ถึง20ตัวแล้วนะครับนกหวีดเงินก็เหลืออยู่จำนวนหนึ่งพอที่จะรองรับความต้องการของท่านผู้ชมได้สบายๆเลยนะครับโทร
ค่ะ
ครับ
มาอุดหนุนกันได้ที่
023080555 นะคะ แล้วก็สินค้าต่างๆจากทาง Blue Sky คือตอนนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายที่จะเป็นลวดลายต่างๆของ Blue Sky แล้วนะคะหลังจากนี้เราจะสกรีนใหม่เป็นฟ้าวันใหม่
ครับ
คือเรียกว่าเก็บไว้เป็นที่
เพราะ
อันนี้เป็นรุ่นสะสม
จริง
ระลึกเลย
เลยละครับ
รุ่นนี้ต้องเป็นรุ่นสะสมค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ เป็นประวัติศาสตร์เลยของ Blue Sky เพราะฉะนั้นใครสนใจ 3080555 น้องๆ call center เรารับโทรศัพท์อยู่นะคะ
เราก็อยากเฟ้อนิดๆเหมือนกันนะฮะ
<laughs> ตอนนี้ฝืดมาก
<laughs> เดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเรา3คนในช่วงสุดท้ายของข่าวฟ้ายามเย็นกันครับ